สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้เราอยู่ที่ร้านข้าวปุ้นในเมืองพีนนะคะ อันนี้ในเมืองแล้วใช่ไหมคะ นะ เมืองพีนนะคะ เมืองพีนสวรรณเขตประเทศลาวนั่นเองค่ะพี่น้อง เขาก็ดีใจหลายเดี๋ยวพาพี่พาน้อง มาเห็น3 กิโลเท่าไหร่คะ
3 กิโล 45,000 กีบ
45,000 กีบ3 กิโล 45,000 กีบแสนกีบ อันนี้อ๋อที่ใบเล็กอันนี้ใบใหญ่ 35,000 กีบ คนจากประเทศจีนกับพี่ตะบูงามๆ เนี่ย จับสดๆเลยนะคะพี่น้อง อันนี้น้ำหนึ่งหรือน้ำสองเนี่ยหรือว่าเท่ากัน
ด้านลองดู
น้ำหนึ่งน้ำสองน้ำสามอ๋อมันจะไหลลงมาอย่างนั้นใช่ไหมคะ โอ้โหพี่น้อง อันนี้บีบสดๆเลยขนมจีนแบบสดๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ โอเคค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิครับที่ถ้าหลานซื้อหัวกะหล่ำหัวกะหล่ำกะหล่ำปีที่ไหนดีที่นู่น ต้องไปอีกเหรอ
ไล่
ร้านเดียว ร้านเดียวข้างทางนี่เหรอคะ โอเคค่ะพี่น้องไปขับรถก่อน เนี่ยข้าวปุ้นจ้ะพี่น้อง ที่เราไปซื้อข้าวปุ้นเมื่อกี้นี้นะคะ พอดีน้องก้อย <coughs> ซื้อพริกแกงมาจากเมืองไทยจ้ะ แล้วก็มีกะทินะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือกระชายนะคะ พี่น้อง กระชายเนาะ แล้วก็ลูกชิ้นปลานะคะ ลูกชิ้นปลา ก็จะทำครึ่งหนึ่ง แต่ซื้อมาประมาณ2ถุงอยู่นะ แม่เขาไปใส่ในตู้แข็งที่บ้านใหญ่ไว้ <coughs> ที่บ้านใหญ่เนาะค่ะพี่น้อง แต่อันนี้ เอาปลาทูนี่เฮ็ดได้พี่น้อง ประมาณแพ็ค3ตัวนะ นี่ ปลาทูจากเจ๊หล่ำอำเภอสำโรงนะคะ สั่งแจกญาติพี่น้องผู้ละแพ็ค บ้านละแพ็ค เป็นของฝากของตอนจากเมืองไทย เป็นกับข้าวกับน้ำ เห็นอยู่ในคลิป แล้วก็อยากสิมาเฮ็ดเองจริงๆแล้วน้องก้อยอยากกิน เพราะว่าตอนเปมานะเปได้กินแล้ว คุณยายเฮ็ดให้กิน แล้วบ้านพอดีพี่ก้อยมาแล้วก็ถือก็ช่วงป่วยน้ำพร้อมก็ได้กินมื้อนึงนะ ซื้อมาเฮ็ดเอง มันก็บ่เข้มข้นคือเราเฮ็ดเองนะจ๊ะพี่น้อง เราสิใส่กระทะไฟฟ้าแดงนะคะ พี่น้องน้องดอนนะคะกำลังหั่นผักอยู่ คนสวยหันมาเปียง
น้อง
เอาสวัสดีใหม่
สวัสดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
<laughs> เออเป็นสาวเด้อปีนี้ ผู้บ่าวสนใจติดต่อหลังไมค์ได้เด้อ ผู้ใดสิมาเป็นเขย มีผู้บ่าวเราบอก ฮะ เพื่อเพิ่นเบิ่งในคลิปเดี๋ยวเพิ่นอยากเห็นเพิ่นอยากฮู้เด้มีเราบอกผู้บ่าวนะ
ยัง
ยังเด้อโสดอ้อยต้อยเสมออ้อยกลางกอดนะพี่น้องเด้อ นี่ อันนี้จ้าพี่น้องพักกินกับ ผู้สาวคนโสดเดี๋ยวนี้ใหญ่เป็นสาวแล้วเดี๋ยวนี้นะสูงเกือบซ้ำข่อยแล้วเดี๋ยวนี้ นี่เรายังไม่ได้ใส่ลูกชิ้นนะคะ เราแค่ เคี่ยวให้กะทิแตกมันก่อนนะคะพี่น้อง ข้นมากปลาทู3ตัว ใหญ่ๆ สองหยด อร่อยสองหยด ข้นที่ข้นเรื่อยๆนี่เพราะว่าย่ามันแบบว่าติดก้นนะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นพวกเนื้อปลา กลัวมันติดก้นแล้วมันจะไม่อันนี้ ใกล้แล้วจ้าพี่น้อง เดือดขึ้นมาแล้ว บุบบุบขึ้นมาเลย จะเอาลูกชิ้นโยนใส่ แต่ว่า อยู่ไทยกับว่าหัวซิงไข่กับว่าค่อยมีเนาะอยู่ลาวกับว่าค่อยมี ไม่มีใบไม่มี ตะไคร้ทุบใส่ แต่มีใบมะกรูดอยู่ไม่เป็นไรเนาะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ น้ำยาขนมจีนกะทิ กับปลา นี่ค่ะพี่น้อง น้ำยาข้าวปุ้น ใส่อันนั้นปลาทู แต่อยู่ต่างประเทศปลากระป๋องก็ได้ไง เป็นยังไงบ้างจ๊ะ มันก็จะโคตรไอ้เบิร์มันเดือดเทือนึงเขาก็สปีดเลยแบบนี้นะ ลูกซีนคอยตึงขึ้นแล้วเด้อนี่ แม่บอกว่าลูกซีนถุงนึงจะใส่เบิร์ดแล้วลูกมันสิหลายโพดใส่ครึ่งเดียวเองนะแต่ลูกมันเล็ก มันยามมันตึงขึ้นมากกว่านะ ครัวเรืองแสน ประเทศลาว วันนี้นำเสนอ ขนมจีนกะทิ ปลาร้า ลูกชิ้นปลายั่วๆจ้า มาพี่น้องมา มันเดือดก่อน เห็นบอกลูกชิ้นข่อยยั่วๆเลยพี่น้อง กับข้าวหลายแม่ย่าบอกสลบ <laughs> ลูกสะใภ้กับข้าวเก่งหลายแม่ย่าสลบไปเลย <laughs> ว่าแม่นกินสลบเด้ เมาแดดสลบ <laughs> ยั่วไหมจ๊ะ อันนี้คือมันคือเขาทำเป็นน้องดอนเขาทำอันนี้เขาหั่นได้เล็กมาก กินกับขนมจีน กำลังเดือดขึ้น วันนี้ก็แดดดีด้วยนะ เสร็จแล้วแล้วจ้าพี่น้อง นี่ ไม่ยาสลบเลยเห็นบ่ ที่เราครับ ทำไมเอามาวางไว้อย่างนี้ล่ะลูก มดจะขึ้นนะนี่นะนี่นะนี่นะ มดจะขึ้นนะ แล้วคนมาซื้อของเขาจะว่าเราสกปรกนะ นี่ มีรู้สึกว่าจะขาดพวก ปลากระป๋องเอ่ยพวกอะไรเอ่ย เอามาละวางลงทีละนิด เสร็จเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อย โน แดดดีนะนี่นะ แล้วก็ใบไม้นิ่งด้วย โอเคจ้าพี่น้องอยู่ดีมีแห้งเด้อ นิ่งมากอากาศ โอเคนะจ๊ะ พอกันคลิปหน้าเด้อ